เดินเที่ยว ตลาดจตุจักรนี่โซน นี้เป็นโซน ขายสัตว์บรรดาสัตว์ฮะปลาอย่างเงี้ย นี่ หัวอะไรเนี่ย นึกไม่ มันนึกไม่ออกชื่ออ๋อนี่เหรอ โอ้ ขายแน่เขาขายนะ โอ้โหดู สิ่งมีชีวิตอยู่ภายในตู้ปลาทะเลมีไว้เพื่อให้ความรู้เพื่อการศึกษาสำหรับ ผู้คนที่สนใจเลี้ยง พวกอาหารสัตว์ แล้วเราเดินออกทางไหนนะเนี่ย เดินออกทางนี้เหรอ เดินออกทางนี้เหรอ ใช่ปะ อ๋อเรามาทางนี้เมื่อกี้ใช่ปะ นี่ออกมาทางนี้แล้วออกทางนี้แล้ว โหดูหม้อไฟก่อนดูก่อน ว้าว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  <laughs> หม้อแปลงหม้อแปลงหม้อ มิเตอร์มิเตอร์ไม่ใช่หม้อแปลงพูดผิด <laughs> อาหารสัตว์อาหารปลา เดินออกทางไหนแล้วเนี่ย จะบอกนะว่าหลง ตัวอะไรเนี่ย กิ้งก่ากิ้งก่ากิ้งเกอกิ้งเกอกิ้งก่า โอ้โหนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้เกี่ยวกับ อาหารปลาเกี่ยวกับอุปกรณ์เลี้ยงปลา เราก็เดินซอดแซะซอดแซะไปเรื่อยอ่ะ นี่หมาอ้า มันเดินไปทางไหนต่อในทางนี้เหรอ ทางไหนถึงจะเจ๋งอะ
He do about one bag 20 kilo. One bag 20 kilo.
นี่เรา โอ้โหนี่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  ปลานกหนู นี่หนูอุปกรณ์เลี้ยงปลาเลี้ยงนก เลี้ยงสัตว์
เออมันก็น่าเลี้ยงดีนะมันสวยนะ เดี๋ยวนั้นมันติดพรบไง สวยดีอ่ะ
โอ้นี่แผง ขายของ นี่บรรดามีด เดินไปทางนี้ อยู่ยังไงไม่รู้อยู่ไงบอกว่าถูกโอ้หมา กุ๊กกุยกุ๊กกุยโอ้โหน่ารักน่ารัก น่ารักนี่กระต่ายกระต่าย นี่เราเดินออกทางนี้ดีกว่า หา ไม่เดินออกทางไหนนะ โอ้โหนี่มาดูหมาก่อน ดูตัว โอ้โห ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่นี่ ผู้ดูแมวตัวนู้นลายสวยเนาะ ไม่รู้สวยมาก เนี่ย สายพันธุ์ ไหนเดินออกทางไหนเนี่ย ไปออกดีกว่าออกไปทางนี้ดีกว่า ออกมาทางนี้ดีกว่า เอ๊ะจะเดินไปในสวนจตุจักรที่ว่าเขาขายเสื้อผ้านะนี่ทางออก
ไปแถวนี้อันนี้เป็นทางออกเป็นถนนใหญ่นะคะ
เอาถนนใหญ่แล้วเหรอ
ถนนใหญ่ที่ไปเสื้อผ้าเยอะๆเข้าไปในนี้แล้วก็ทะลุไปฝั่ง
ทะลุไปฝั่งนู้นใช่ไหมขอบคุณมากครับอ่ะเราเดินมาผิดซอยอีกแล้ว
ไปทางไหนอ่ะ
กินน้ำมะพร้าวไหม มะพร้าวปั่น นี่อยากกินน้ำมะพร้าว ปั่นให้สักแก้ว
ได้
แก้วเท่าไหร่
50
มะพร้าวใส่ดมปะ
ใส่นมคะ
อ๋อกินมะพร้าวปั่นดึงดองดึงดอง
น่าจะดึงดัง
น้องก็ยิ้ม เรามาดูวิธีการปั่นครับตลาดจตุจักรและมันโซนไหนนั่นหลงมาเนี่ย
อันนี้เป็นโซนดีนะคะเป็นโซนหมาขายหมาขายสัตว์
อ๋อเดี๋ยวเราเดินเข้ามาในอาคารนี้เหรอ
ใช่
แล้วเดินทะลุไปเลยเหรอ
ทะลุไปเลย
แล้วไปออกอะไรอ่ะ
จตุจักรมาร์เก็ตค่ะ
จตุจักรมาร์เก็ต
อันนี้จตุจักร
ที่ว่าเขาขายเสื้อผ้าเยอะ
ใช่ อันนี้เป็นจตุจักรพลาซ่าเขาเรียกว่าจตุจักรพลาซ่าที่นี่
เราก็หลงอะไรเราไม่เคยมาโอ้โห ตรงนี้คือจตุจักรพลาซ่านะครับ
นี่เปิดทุกวันนะคะ
ครับผมเดี๋ยวจะเดินไปจตุจักร มาร์เก็ต ขายทุกอย่างเลยโชว์พงชาวบ้านนู่น เราหลงนี่ไม่ใช่ไม่มาเรามาจากนู่นเลยแต่เราหลงมาเจเจเมื่อกี้ ว้าว ได้แล้ว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยร้อนร้อนกินน้ำเย็นเย็น มะพร้าวปั่น โอ้โหดูฮะ น้องก็ตั้งใจทำเหลือเกิน อ่า เอาแล้วเว้ย อร่อยอร่อยไม่รู้เดี๋ยวต้องกินโชว์ นี่ นี่ ตลาดจตุจักรเนี่ยมันเปิดเสาร์อาทิตย์เหรอ
ที่นี่เหรอคะที่นี่เปิดทุกวัน
นี่ตรงนี้นะ
ใช่
แล้วเราเป็นวันพุธอะต้นไม้ไหม
วันพุธวันอังคารถึงวันพุธราคาต้นไม้เนี่ยท่านไหนที่ จตุจักรมาแกนเลย
อันเดียวพอหลอดเดียวพอ กับเปิดมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาปลาปั่นอ่ะไหมมาอีกแล้วแก้วหนึ่งพอเอาซื้อไหม แก้วที่สองสามมาเลย รับตังค์ด้วย
ใส่ในเชื่อได้
ร้อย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 อย่างแรง ภาษาตายว่าร้อยอย่างแรง <laughs>
ไปไหนต่อดี
ไปรถไปรถ <laughs> พันอะไรนะตอบได้ไหม
American Big Dog
อ๋อโอ้โหใหญ่เกินตัว งั้นโย โอเคโอเคโอเค ไปไป อยู่ในแอบอยู่แอบอยู่รีบเดินรีบเดินรีบเดิน ทำไมเหรอคือเพลงเพลง เพลงเพลงเพลง
เราวนไปวนมาเราจะเข้าห้าง
เราจะไปไอ้นู่นไหนเมื่อก่อนเราไม่เคยมานะ เราจะเดินทะลุห้างไปฝั่งหน้า โอ้โหอะไรแม่เจ้า กินข้าวไม่ลง ไปไหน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  โอ้โหดูคนเยอะมาก เขาบอกให้เดินทะลุ แล้วไปไหนอ่ะ